เอาล่ะครับผม และนี่ก็คือแมตช์แรก Omega Blood Brother level 1ล้านนะครับผม เลเวล1ล้านนะ เลือดประมาณ 90,000 เท่าไหร่เนี่ย 92,000 ล้านนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่ ฆ่ายากแน่นอนนะผม มาดูซิว่าไอ้ตัวนี้จะฟัดทีเดียวตายหรือเปล่า มาดูกัน เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Extinction Core นะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมว่าจะไปหาล่า Supreme Reaper King นะครับผมเพื่อที่จะ unlock เป็น Supreme Reaper Evolution นะครับผม แล้วก็นำไปมอบให้กับไอ้เจ้าบอสนะครับผม โอเคก็มีน้องๆคนนึงเนี่ย ขอให้ผม แปลงร่างไอ้ก๊อตให้กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าใช่ปะแต่ในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่ไอ้ก๊อตนะครับผมที่จะเป็นซูเปอร์ไซย่าแต่นั่นจะเป็นไอ้บอสนะครับผมโอเค ไอ้บอสเนี่ยวันนี้ตอนนายเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าอย่างแน่นอน ทุกคนก็อาจจะรอคอยกันมานานนะครับผม เดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปตามล่าไอ้ Supreme Reaper King กันดีกว่านะครับผม part ที่แล้วเราก็ฆ่ามนุษย์แมติคอร์มาได้สำเร็จนะครับผมโดยฝีมือไอ้บอสนะครับผม มา ตอนนี้เนี่ย ของที่เราต้องใช้ในการที่จะวิวัฒนาการไอ้บอสสู่ร่างซูเปอร์ไซย่านะครับผม ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่าใช้ของแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผม เดี๋ยววันนี้ไอ้บอสต้องเป็นร่างสุดยอดอย่างแน่นอน ของนี่จะใช้เป็น เนี่ยผม ไซโค เอฟเฟนซิกกิฟต์ผม แล้วก็ diamond อีกประมาณ100นะ แล้วก็ Element Cluster อีกประมาณ 20 ชิ้น แล้วก็ พวก Prime Hide Prime Pelt Prime Chitin Prime Blood เอามา โอเค ของก็มีประมาณนี้นะครับผม ตามนี้ครับ สิ่งที่เราขาดตอนนี้ก็คือเราต้องฆ่า Supreme Reaper King นะครับผม มาเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ดำตัวใหม่ไปฆ่าเลยนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ไอ้ดำไอ้แดงพูดผิดครับ โอเค เราต้องรอให้มันเกิดก่อนนะครับผม การที่เราจะไปฆ่ามันได้ มา เอาไอ้ดำไปเล่นดีกว่าวันนี้ ไอ้แดง โอ้โห พูดอยู่หยกๆ ลืมได้ไง ไป กด R กด R นี่แหละ แรงสุดแล้วในตอนนี้ ถ้ากด X นี่บั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่ผมเติม damage มันเกินหลักล้าน โอ้โห มาเดี๋ยวผม search หาเลยครับ Supreme Reaper นะครับผม Supreme เกิดไหมพิมพ์ Supreme ก็ได้ โอเค ยังไม่เกิดนะผม เอาละ ตอนนี้ผมขอไปหาอะไรอย่างอื่นทำก่อนแล้วกัน การที่จะรอมันเกิดก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปครับ เอาละครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้พวกบอสอะไรทั้งหมดที่ผมเซตไว้ใน spawner เนี่ยมันก็ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค ตอนนี้เนี่ย search เลยครับผม Supreme นี่ครับ โอดาเซีย The Supreme Reaper King นะครับผม เลือด 75 ล้าน ซึ่งขอบอกก่อนเลยว่าไอตัวนี้ โหดกว่ามนุษย์แมติคออีกนะครับผม มีคนขอให้ผมไปฆ่าด้วยเดี๋ยววันนี้ได้ฆ่าแน่นอนนะผมโอเคบินไปเลยไอแดง วันนี้แหละเจ้าได้ฆ่ามันอย่างหนำใจแน่นอน แต่การที่จะฆ่ามันได้เราก็ต้องเอายาเลือดเต็มให้มันไปด้วย การฉุกเฉินไว้ครับเผื่อมันตายครับผม ใส่ไป ผมขอใส่ไปสัก5 ขวดแล้วกัน เดี๋ยวแบ่งออกมา โอเค เดี๋ยว โอเคนี่ครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ใช่ไหม มันอยู่นี่ครับผม Supreme Reaper King โอ้ยเฮ้ยตัวอะไรมาเสือกตาย มา เลย โอ้ยโคตรโหด เรียบร้อยครับผมตายแล้ว เฮ้ยทำไมไอ้แดงฆ่าง่ายจังวะ โอเคของที่ได้ได้เป็น Psycho Defense Gift แล้วก็ได้เป็น Supreme Experience Potion ได้เป็น Detox มาด้วยครับผม โอเค โอ้โหทำไมเจ้าตายง่ายจังเนี่ยเฮ้ยไอ Supreme Reaper King หรือว่าถ้ากด R ของผมเนี่ย damage มันเป็น100 ล้านเลยตีตัวนี้ทีเดียวตาย แล้วก็ไอแดงตัวใหม่เนี่ยเวลมันเยอะได้ไงเลยโหดครับผม โอ้โห ผมว่านะไอแดงร่างนี้ ในร่างนี้เนี่ยมันน่าจะโหดกว่าไอบอสนะครับผม นี่ขนาดร่างธรรมดาไอแดงนะเนี่ย ดู damage ของเขา290 ล้านครับ โอ้โหจะมีใครเทียบติดเอาละตอนนี้ เราต้องนำของที่ได้เนี่ยไปให้ไอบอสนะครับผมไอบอสของเรา นำของที่เราได้มาไปมอบไปกับไอบอส เพื่อที่จะวิวัฒนาการสู่ร่างสุดยอดนะครับผม โอเคบินกลับบ้านเลยครับเอาล่ะตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านมันเทียบร้อยนะครับผม โอเค แล้วผมขอบอกอะไรสั้นๆให้กับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยละกัน part ที่แล้วเนี่ยผมได้ไปล่าไอ้ Psycho Supreme Warchief มาแล้วผมการที่เราจะวิวัฒนาการมันขึ้นมาเป็น Psycho Supreme Warchief ได้เราต้องไปจับมนุษย์เผ่าตัวนี้มาครับ เป็นมนุษย์เผ่าสีดำสายพันธุ์อัลฟานะครับผมนี่ครับ ถ้าเจอตัวมันก็จะหัวโล้นๆแล้วก็ถือบาซูก้าครับผม นี่ครับ เวลาเราฆ่ามนุษย์แมนติคอร์ได้มันก็จะปลดมาให้นะครับผมของที่ใช้วิวัฒนาการเนี่ยจะใช้ของค่อนข้างเยอะมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาของที่เราได้มาไปมอบให้กับไอ้บอสเลยดีกว่า ไปไอ้บอสวันนี้ เองได้กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าอย่างแน่นอนและ part หน้าเองอาจจะได้เพื่อนมาเพิ่มนะครับผมฮะ ลิ้นพันกันนะครับผม ใส่ของที่ได้เข้าไปก่อนแต่ผมขอเคลียร์ของทั้งหมดออกก่อนแล้วกันออกจากตัวไอ้บอส ทิ้งไปครับผม นี่ใส่ไปเลย ใส่ไป นี่ครับของสำคัญใส่ไปด้วยตอนนี้มิติแห่งการวิวัฒนาการได้เปิดขึ้นแล้วนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้ไอ้บอสของเราได้วิวัฒนาการร่างสำเร็จแล้วนะครับผมกลายเป็นร่างซูเปอร์ไซย่านะครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งชื่อมันก่อนนะครับผม ซุปเปอร์ ไซย่า God เอ้ยซุปเปอร์ไซย่าบอส โอ้โห พิมพ์ถูกวะซุปเปอร์ไซย่าเดี๋ยวขอเว้นวรรคก่อน เว้นผิดอีกกูอะไรวะ เว้นตรงนี้โอเคเว้นตัว S แล้วก็ BOSS บอส เนี่ยผมบอส กลายเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าแล้วนะครับ ชื่อ ตัวใหญ่พิมพ์ใหญ่ไปเลย นี่ครับผมไหนให้ดูชัดๆเลยครับ ดูครับผมไอ้บอสเรากลายเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่านะผม มีเลือดมาเดิมๆอยู่ที่โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ย คุณผู้ชมนี่แค่เลเวล1นะเนี่ย มันออกมาเลเวล1เฉยเลย เลเวล1นี่คือเลือด infinity ครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่100ล้านนะผม stamina คือไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม โอ้โหดูดิครับ เดี๋ยวผมจะปิด HUD แล้วให้ดูหน้าตามันชัดๆนะครับผม ก็ถ้าออกดูไกลๆเนี่ยมันจะ ดูเหมือนเป็นโดโดเล็กร่างเงานะครับผมแล้วก็ รอบๆตัวมันเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พายุสุริยะนะครับผม ไม่รู้ใช่หรือเปล่า <laughs> ผมแค่โม้ไปงั้นแหละ มันไม่น่าใช่พายุหรอกมั้งรอบๆตัวอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ลมรอบตัวครับผม ซุปเปอร์ไซย่าบอสครับผม ไป ได้เวลาลุยแล้ว เนี่ยผม เดี๋ยว ก่อนอื่นเนี่ยผมควรที่จะใส่ God Mode ก่อนเวลาเล่นไอตัวนี้เพราะว่ามันตีโดนผมด้วยนะผมมันตีโดนพวกเดียวกันผมเคยลองไปแล้ว ใส่ God Mode นะผม โอเค God Mode แล้วนะ โอเคครับ ไป ต้องบอกก่อนเลยว่าไอตัวเนี้ย เวลาเราเล่นมันเนี่ยโคตรแหลกเลยนะผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีข้อเสียผมเปิด Inventory ไม่ได้ผมแต่ค่าพลังเดิมๆของมันเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าสุดยอดอย่างแน่นอนนะผมไม่ต้องกังวลว่ามันจะตีตัวอะไรทีเดียวไม่ตายครับ เนี่ยผมแค่เดินผ่านในพวกตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยตายห่ากันหมดแล้วครับดู ดูดิครับชื่อขึ้นเลยนี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ย สมกับเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าจริงๆครับผม เดี๋ยวเรามาลองท่ากันเลยดีกว่าครับผม นี่ดูใกล้ๆแล้วมันจะแหลกนะผมต้องซูมออกไปไกลๆคลิกซ้าย โอ้โหเสียงกัดเปลี่ยนไปครับผม ไอ้บอสมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับผมมันไม่ใช่ไอ้บอสอีกต่อไปแล้ว คลิกซ้ายเป็นการกัดครับผมแต่เสียงกัดของมันเนี่ยคือจะแบบแปลกมากๆนะครับผมเสียงกัดจะแหลมๆหน่อย คลิกขวา โอ้โหยิงพลังไปข้างหน้าครับผม โอ้โห มันช่างสุดยอดเหลือเกินกด C กด C เป็นการ พ่นไฟครับผมใช่เปล่าวะ ไหน ใช่ครับผมกด C พ่นไฟครับ กด X โอ้โห <laughs> ตัวรอบๆนี่คือหายลาบหมดเลยครับผม กด X ใหม่ดิ โอ้โหเสียงโคตรดังเลย กด X เป็นการระเบิดพลังนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ลมพายุออกมาด้วยครับในการพุ่งนั่นเอง กด Q โอ้ยโคตรแหลกเลยท่านี้ กด Q นี่รู้สึกว่าจะเป็นการปล่อย ลูกพลังออกมาบนหัวครับผม นี่ครับ เป็นการปล่อยลูกพลังออกมาบนหัวครับผมโอ้โห Control R O ไม่มีอะไรครับ มีท่าแค่นี้ครับผมแต่ก็ไม่น้อยนะท่ามันก็พอเยอะใช้ได้ ไปลุยกันไอ้บอส ซุปเปอร์ไซย่าบอสได้กำเนิดบนโลกนี้แล้ว มา ไอ้ตัวนี้เนี่ย มันสามารถอยู่บนโลก Ark ได้เพียง 45 นาทีเท่านั้นนะครับผมหลังจากผ่านไปเนี่ยมันก็จะกลับมาสู่ร่างเดิมครับ ไปวันนี้ต้องอาละวาดให้สุด โอ้โหโคตรโหด ดูน้องๆ damage ติดลบ <laughs> หมดจีนนี่คือไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าเสียงมันจะดังไปหน่อยผมขอเบาลงมาประมาณนี้ โอเค ไอตัวนี้เล่นคือแหลกเลย ไป โอ้โหกดได้รัวๆ โอ้โห มันต้องมีศึกมันแล้วจังหวะนี้มันต้องมีศึกมันแล้ว ไม่มีไม่ได้แล้วผม พ่นไฟไป นี่ครับให้ดูหน้าตามันชัดๆเลยครับผม มันจะเป็นโดโด้เล็กร่างเงาครับผมแล้วก็ถ้าดูดีๆเนี่ยขาวๆบนตัวมันก็คือดวงดาวนะครับผมจำนวน1 ล้านดวงครับ ที่อยู่ในตัวมัน ไปลุยไปซุปเปอร์ไซย่าบอส เอา โอ้โห ค้างเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหแหลกจนค้างเลย ไปอาละวาดเลยครับเดี๋ยววันนี้ต้องได้ตีบอสโลกอย่างแน่นอน ไปจัดพลังฟ้าผ่าหน่อย อะไร เข้ามาก็ตายอย่าคิดมาห้าวกับระดับซุปเปอร์ไซย่า โอ้โหดูดิครับ คือเราแทบไม่ต้องตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยแค่มันมากัดเรามันก็ตายแล้วครับ โอ้โหโคตรแหลก โอ้โหคอมใครไม่แรงจริงนี่เล่นไม่ได้นะเนี่ยบอกก่อน ไปกัดกัด โอ้ my god ค้าง โอ้แหลกหน่อยขออภัยครับผมไอตัวนี้มันกินสเปคมากเลยเวลา เอาออกมาเล่นเนี่ย โอ้โห ไปยิงพลัง โอ้โหดู ยิงไปกี่ลูก ผมว่าไอตัวนี้มันน่าจะเป็นโดโด้เล็กที่แข็งแกร่งที่สุดในหมอด Extinction Core แหละ ไปเปิดกล้องด้วย <laughs> มองตัวมันแล้วรู้สึกเวียนหัวไงไม่รู้ โอ้เล่นไม่ถนัดเลย ผมสังเกตดีๆเนี่ยรู้สึกว่าร่างนี้ skill มันจะไม่แตกต่างจากร่างแรกเลยนะผมจะมีบาง skill ที่จะคล้ายๆกับร่างแรกมากๆจะบอกให้ ไปตัวอะไรขวางทางเคลียร์ทาง เคลียร์ทาง โอ้โห โคตรโหด ตรงนี้สไปโนไลท์จัดพลังฟ้าผ่า ล่วงโอ้โห โอ้ย ไพเมาเทคว่าไงจ้าตายครับผม เอาตรงนี้ ร่วง <laughs> อ้าว Beast of Darkness เกิดนะผม อ้าว ผมขอไม่ฆ่าแล้วกัน part หน้าเนี่ย เราขอไปจับเพื่อนในบอสเลยดีกว่า อ้าวเรามาเจอกันตรงนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้โหดู โอเคมุมกล้องหน้าก็ประมาณนี้ผม จะดูไงไม่รู้อ่ะมันแปลกๆหน่อยแต่มันก็พอมองได้นะ ไประเบิดพลัง ไอตัวนู้นโดยเวิร์นว่าไง ยิงพลัง พลังถึงไหมไม่ถึงวะ ยิงไปอีก โอ้ย โดนไหมโดนไหมไม่โดนว่ะกด X โอ้โหหายเลย เออโอ้โห เฮ้ยแมนติคอ เอาไง <laughs> ด้านหน้าเรานี่มันใช่ลังกิฟฟินเปล่าวะไปดูดิ ไปไอซูเปอร์ไซย่าบอสเข้าไปเลย โอ้โห บุกลังที่นี่ลังแตกเลย ไปวันนี้ ทำลายลังกิฟฟินให้หมด ไอตัวนี้ผมต้องเบาเสียงมาแล้ววะ เบาเสียงแบบให้มันเหลือน้อยๆไปเลยรู้สึกว่าเสียงมันจะดังมากนี่ขนาดเบามาแบบสุดๆแล้วนะ ฮะ โอเคดีขึ้นเยอะแล้วไปไอพวกมนุษย์เผ่าว่าไง หายไปดิหายไปดิ ตัวอะไรกล้าบินเข้ามาไหม เข้ามาเขาตาย โอ้ยติด ไอตัวนี้นี่แหลกมากๆอ่ะเวลาเล่นมันอ่ะ ด้านหน้าบัตรบัตเทอร์ครับผม ยิงพลัง โดน คาโน่ คิดยังไงจะมาตีข้าตายซะ เอาละ ได้เวลาไปลุยที่ทะเลทรายแล้ว อุ้ยยา โอ้โหย ตรงนี้เผาอะไรเผาอัลฟาสีแดงตาย ไป สเกลลิตันโอ้โหทีเดียวร่วงครับ ตรงนี้อัลฟาซาโก้ร่วง ตีตัวอะไรนี่ทีเดียวทุกตัวไอตัวเนี้ย โอ้โห <laughs> ด้านหน้าโมเดลลอท็อปยืนทำอะไรคนเดียวเหงาๆมานี่ โอ้โหเดิมๆไม่ต้องอัพก็โหดครับผมไอตัวนี้ แต่ต่อให้อัพได้เนี่ย มันก็เปิด Inventory ไม่ได้อยู่ดีไอตัวเนี้ยต่อให้มันเลเวลขึ้นนะ โอ้โหไอ้นี่ ไป บนบกก็ลุยได้ในน้ำก็ต้องลุยได้ครับผม เพราะว่ามันคือซูเปอร์ไซย่านั่นเอง นี่ จัดให้โอ้โห แล้วกระโดดได้ปะเนี่ยตัวเนี้ยไหนลองดูก่อนดิ กระโดด เอากระโดดได้ เฮ้ยแล้วมันกดกระโดดค้างได้ด้วยโอ้โห มึงจะสุดเกินไปแล้ว นี่ครับคุณผู้ชมผมจะกดกระโดดค้างนะเนี่ยดู <laughs> ลอยค้างกลางอากาศได้เลยอ่ะโอ้โห ไปลงได้ละ โอ้โหแหลกมากครับ แหลกจัดๆเลย เคลียร์พวกตัวป่า โอ้ยติด มันแหลกอะไรวะเนี่ย โอ้โหแหลกจนแบบแทบขยับไม่ได้อะมาวันนี้ เดี๋ยวไปลุยกลางทะเลทรายกันบ้างอันนี้เรามาบุกรังกิฟฟินมากพอละ ไปลุยต่อเลย นี่ ตอนมันเดินนี่ก็จะดูไม่รู้เรื่องนะครับผมมันจะเป็นเงา โอ้โห โอ้แล้วใช้ skill กลางอากาศได้ด้วยสุดยอดว่ะไปตรงนี้เจอท่าฟ้าผ่า โดนไหมเฮ้ยไม่โดนน่ะ ไม่โดนจริงดิ เอาโดน หายอะผม โอ้โห เอาบอสโลกครับผม เอาบอสโลกก็มาดิครับบอสโลกอะ โอ้โห อ่ะให้ตีก่อนเลยมาเนี่ย เอาเฮ้ย แค่เดินชนนะเว้ยเดินชนมึงก็ตายเหรอ โอ้สุดยอดว่ะ โอ้โห มันตะโกงมาแล้ว นี่ครับดู แค่เราเดินชนพวกระดับบอสโลกอะไรเนี่ยคือตายแล้วอะ เข้ามาดิเข้ามา โอ้โหนี่ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะเดินชนก็ตายได้พวกเนี้ย เดี๋ยวกระโดดขึ้นมาหน่อยกระโดดขึ้นมา โดดขึ้นมาเล็กน้อยเอา ขึ้นได้ไหมเอาขึ้นได้มาไพมอลเทคลองเดินชนดิเอาตกอีกแหลกเกิน ไอ้พวกนี้นี่มันตีทะลุ God Mode ได้เลยเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ย ไป ตรงนี้ว่าไงเดินชน เดินชนก็ตายแล้วโอ้โห โหดแค่ไหนเดินชนก็ตาย เอา เดินชนเดินชน <laughs> โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเข้ามาให้หมดไม่ต้องกัดเดินชนเฉยๆก็โหดแล้ว ไอ้ตัวนี้เดินชนไม่ตายว่ะประวาน โอ้โหทำไมเดินชนบอสโลกตายวะทำไมเดินชนไอ้ปลาวานนี่ไม่ตายวะแปลกใจ โอ้โหรู้สึกว่าจะไม่มีตัวอะไรเนี่ยที่จะสามารถมาต่อกรกับเราได้แล้วนะครับผมในตอนนี้ ร่างนี้คือสุดจริงๆครับผมไม่มีอะไรหยุดเขาได้ ไปไหนเดินชนคอยาวนี่ ไม่เป็นไรครับผม เอาไม่เป็นไรก็โจมตีก็ได้ล่วงครับผม เอา ไหนผมจะลองตีไอ้ Beast of Darkness ดูดิว่าตีโดนหรือเปล่าไอ้ตัวนี้ผมขอฆ่าเลยแล้วกันเพราะว่าผมเจอมันอีกตัวหนึ่งนะผมตรงแถวๆ แหล่งน้ำตรงนู้นนะครับไป ลองเดินชนดู เดินชนเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับผมเอา จัดท่าอะไรดี ท่าพ้าผ่าแล้วกัน ไป เฮ้ยตีไม่โดน โอ้ยไม่โดนหรอโอ้โห โอ้ยตัวนี้ มันไม่สามารถตี Beast of Darkness ได้นะผมในร่างที่มันเป็นบอส เอาละ ฆ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตัวอื่นก็ได้ นะ อะไรไอ้พวกนี้เดินชนนี่ตายแล้วเดินชน โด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 เผ่าสีดำเผ่าสีดำว่าไง โอ้โห เอาละรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรทำเลยเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันกันท้ายคลิปดีกว่าครับผม เอาละครับผมและนี่คือแมตช์แรก Omega Blood Brother เลเวล1ล้านครับผม เลเวล1ล้านนะเลือดประมาณ 90,000 เท่าไหร่เนี่ย 92,000 ล้านนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่ ฆ่ายากแน่นอนนะผมมาดูซิว่าไอ้ตัวนี้จะฟัดทีเดียวตายหรือเปล่ามาดูกัน ล่วงครับผมโอ้โห โอ้มันจะง่ายดายขนาดนี้เหรอวะเนี่ย เลือด90,000 ล้านน่ะ โอ้โหสงสัยต้องเจอแมตช์หนักๆแล้วอ่ะไอตัวเนี้ย ไป แมตช์ที่2ต่อเลยครับเอาแล้วครับผมและนี่ก็คือโอเมก้าดากอนนะครับผมเลเวล10 ล้านมาดูกันซิว่าเลือดมันจะประมาณไหน เลือดประมาณ โอ้โห800,000 ล้านมา เรียบร้อยครับผมทีเดียวหายครับ โอ้โห ร่างนี้มันไม่มีอะไรหยุดเขาอยู่จริงว่ะเฮ้ย ซุปเปอร์ไซย่า โอ้โห ไปด้านหน้า จัดพลังคืนเต่าเอ้ยไม่ใช่มันต้องคลิกขวาดิ นี่ยิงไปข้างหน้าครับผม แล้วยิงไปกี่ลูกอะโอ้โห ไปโอเคแมตช์ที่2ไหนๆก็ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันแมตช์ที่3เลยครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่3บอสโลกทั้งหมด3ตัวเลเวล1 ล้านนะครับผมดูเลือดดิครับ โอ้โห คือไม่มีตัวอะไรจะฆ่าได้แล้วแหละตัวธรรมดาทั่วไปของ mod นี้ไม่มีตัวอะไรที่จะฆ่ามันได้อีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ตัวนี้จะ one shot หรือเปล่าไป ตายครับผม ลิงกับโกเลมตายก่อนนะผมเหลือแต่แมมมอสครับว่าไง เรียบร้อยครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่โคตรโหดกระโดดถีบเลยครับ โอ้หลังจากที่เราฆ่ามันได้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยฟ้าเริ่มมืดเลยนะครับผมน่าจะเกิดความพิโรธอย่างแน่นอน โอเคในเมื่อฆ่าเหล่าบอสโลกทั้ง3ตัวเลเวล1 ล้านได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันแมตช์สุดท้ายเลยครับผมเอาละและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับผม มนุษย์แมนติคอร์กับสุพีมริปเปอร์คิงเลเวล1 ล้านนะครับผมมาดูซิว่ามันจะสามารถฆ่าเราได้หรือเปล่าเอ่ยแต่ตอนนี้มนุษย์แมนติคอร์มันหนีไปแล้วครับผม บาย โดนไหม โอ้ยไม่โดนเนาะ โอ้โหตีไม่โดน เฮ้ยตีไม่โดนเหรอวะเนี่ย เอามนุษย์แมนติคอร์ก็ได้ มาเลยมาเลยมาเลย โอ้โหมนุษย์แมนติคอร์โดนสุพีมริปเปอร์ตีครับผม เฮ้ย เอา ไปคนไฟโอ้โหพลังอย่างอลังการ โหโคตรแหลกเลยโอ้โห ก็สรุปเลยก็คือ โดโดเล่แห่งดวงดาวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แห่งดวงดาวดิซุปเปอร์ไซย่าบอส มันไม่สามารถที่จะตีพวก ระดับ supreme โดนได้นะผมไม่รู้เป็นอะไร ก็คงจะสิ้นสุดได้แค่บอสโลกนะผมที่มันจะสามารถตีโดนได้ ไอพวกนี้มันเป็นระดับสูงสุดแล้วล่ะไม่มีตัวอะไรที่จะตีมันโดนเลย ก็ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ให้กับช่องผมด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ